ครับเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทที่1นะครับ สำหรับข้อ1นะครับเขาว่าจงยกตัวอย่างความรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับ มัธยมศึกษาตอนต้นที่ถือว่าเป็นความรู้ทางฟิสิกส์นะครับ ซึ่งจริงมันก็มีอยู่หลายเรื่องมากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น การเคลื่อนที่นะครับ หัวข้อเรื่องของการ เคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ แนวตรงนะครับการเคลื่อนที่ แบบ projectile การเคลื่อนที่แบบวงกลมหรือฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับนั่นก็คือ ถือว่าเป็นความรู้ทางฟิสิกส์นะครับ แล้วก็ อย่างที่2นะครับอย่างเช่นเรื่องของแรงนะครับแรง แล้วก็ กฎของนิวตันนะครับนี่ก็คือ เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่เราเรียนตั้งแต่ม.ต้นเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงเสียดทานแรงพยุงแรงอะไรพวกนี้นะครับนะ ไปดูอีกนะครับ จะเป็นเรื่องของพลังงานนะครับ พลังงานหรือคลื่นพวกนี้นะครับ ว่าจะเป็นคลื่นแสงนะครับคลื่นแสง คลื่นเสียงพวกนี้นะครับคลื่นแสงคลื่นเสียง รวมทั้งในเรื่องของแสงตัวนี้รวมถึงทัศนอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องของความร้อนเนาะนะครับ ความร้อนหรือเรื่องของไฟฟ้าพวกนี้นะครับ นี่ก็คือหัวข้อใหญ่ๆนะครับ นี่ในระดับม.ปลายเราก็จะ เรียนนะครับเรียนลึกขึ้นเนาะในหัวข้อเหล่านี้นะครับแล้วก็อาจจะเสริมบางหัวข้อนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่2ครับ มนุษย์พัฒนาความรู้ของตนเองอย่างไรเพื่อให้สามารถอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติได้นะครับ นะ จริงๆในส่วนของความรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือทางฟิสิกส์เนี่ยที่เราเรียนเนี่ยนะครับ หลักๆที่เขาสรุปมาจะมีอยู่2แนวทางนะครับ แนวทางที่1ก็คือเป็นแนวทางที่สิ่งแรกที่เรา เกิดขึ้นนะครับเวลาเรามองสิ่งต่างๆเนาะนะครับอาจจะเกิดจากความสงสัยนะครับ นะ สงสัยแล้วก็มันก็ต้อง เกิดการตั้งคำถามนะครับ สงสัยและ ตั้งคำถามนะครับ ทีนี้ จากตัวนี้นะครับเราก็ พอสงสัยและตั้งคำถามแล้วนะครับสเต็ปต่อไปก็ จะเป็นการ สังเกตนะครับสังเกตจากสิ่งที่เรา สงสัยเนาะนะครับแล้วก็มีการบันทึกนะครับ เกิดการสังเกตนะครับสังเกต และ เกิดการ แล้วก็บันทึกนะครับสิ่งที่เราต้องการศึกษาเนาะนะครับ สิ่งที่ ต้องการ ศึกษานะครับนี่ก็คือ step ที่2นะครับ step ต่อไปก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการ ทดลองนะครับ มาทดลองนะครับว่า สิ่งที่เราสงสัยนั้นมันเป็นยังไงนะครับโดยตั้งสมมติฐานอะไรพวกนี้ออกมานะครับทดลองแล้วก็รวบรวมนะครับรวบรวมข้อมูลเนาะที่ได้จากการทดลองนะครับ สุดท้ายนะครับเมื่อทดลองแล้วเราก็เอาข้อมูลนั้นนะครับมาวิเคราะห์เนาะนะครับวิเคราะห์แล้วก็ มาสรุปนะครับ นะจะมี step คร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือแนวทางการ ได้มาซึ่งความรู้นะครับ ในแบบที่2เนาะนะครับบางอย่างมันทดลองไม่ได้นะครับนะ เขาก็ต้องทำการนะครับทำการสร้างเขาเรียกว่าสร้างแบบจำลองทางความคิดนะครับ สร้างแบบจำลอง ทาง ความคิดนะครับ นะ โดยในส่วนนี้นะครับเราก็ อาจจะใช้เรื่องของคณิตศาสตร์นะครับเรื่องของ คณิตศาสตร์นำ มา สร้างแบบจำลองนะครับนะในส่วนนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ ในการนำ คณิตศาสตร์มาใช้นะครับ นำคณิตศาสตร์มาใช้ นะครับ ตัวอย่าง คนที่ เด่นๆนะครับสำหรับเรื่องของการสร้างแบบจำลองทางความคิดก็คืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ เรียกว่าแทบจะไม่ได้ทดลองอะไรเลยนะครับคือ ใช้สมการทางคณิตศาสตร์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ step ต่อมาครับในแนวทางที่2นี้หลังจากที่สร้างแบบจำลองทางความคิดแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับนำมาทำนายนะครับ ทำนายปรากฏการณ์นะครับทำนายปรากฏการณ์ ต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติได้นะครับ นะก็จะมี บางส่วนนะครับที่ไอน์สไตน์ได้ทำนายไว้ตั้งแต่100 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่งค้นพบก็มีอย่างเช่นการค้นพบสนามโน้มถ่วง อะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับต่อไปเราไปดูข้อที่3เพราะว่าจงยกตัวอย่างสิ่งประดิษฐ์ทางฟิสิกส์โดยจำแนกตามการใช้งานในแต่ละหัวข้อต่อไปนี้ ซึ่งจริงมันมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับนักเรียนสามารถค้นพบได้ในชีวิตประจำวันเนาะ ซึ่งในส่วนนี้ครูจะยกตัวอย่างนะครับ เรื่องของการสื่อสารก่อนนะครับกอไก่การสื่อสาร การสื่อสารที่เราใช้ก็อย่างเช่น ทุกวันเลยนะครับก็อย่างเช่นพวกโทรศัพท์นะครับ นะโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์เคลื่อนที่อะไรพวกนี้นะครับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เอ้ยอันนั้นจะเป็นใช่นะครับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi พวกนี้นะครับ เนาะ โทรทัศน์พวกนี้นะครับ โทรศัพท์โทรทัศน์เนาะนะครับนี่ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ขอไข่ พลังงาน ตัวอย่างพลังงานก็อย่างเช่น พวกเซลล์นะครับเซลล์สุริยะเนาะนะครับเซลล์สุริยะหรือแผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้เนี่ยนะครับปัจจุบันก็จะมีการนำแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆนะครับที่มาติดกับหลอดไฟนะครับส่องหน้าบ้านพวกนี้ก็จะมีนะครับ โอเคนะครับพวกเซลล์สุริยะนะครับหรือ เรื่อง เครื่องกำเนิด นะครับเครื่องกำเนิด พลังงานไฟฟ้านะครับหรือเครื่องกำเนิด ไฟฟ้า ในส่วนนี้เขายกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องของ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับนะ เห็นพวกโรงไฟฟ้า นิวเคลียร์นะครับ ต่อไปคอควายครับ การคมนาคมขนส่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ เครื่องบินเนาะนะครับโอเค เครื่องบินอันนี้ก็ เกี่ยวข้องนะครับกับสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นในทางฟิสิกส์เนาะนะครับ ในหัวข้อเรื่องของพวกนี้นะครับ นักเรียนก็จะเจอในอนาคตเนาะหรือ เราสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับนะแล้วก็การยกตัวอย่างนี้มันเป็นแค่ พื้นฐาน เรียกว่าอะไรล่ะ เป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับจริงมันมีอยู่เยอะมากมายเลยนะครับ ลองดูคอควายนะครับอีกสักตัวอย่างเช่น รถไฟ ความเร็วสูงนะครับ นะ สมัยก่อนนะครับรถไฟก็จะเป็นเรื่องของ มีล้อเนาะนะครับมีล้อนะครับซึ่งการที่มันมีล้อมันก็จะมีแรงเสียดทานนะครับซึ่งเวลามันเคลื่อนที่มันก็จะ แล้วอาจจะไม่เร็วมากนะครับ และในปัจจุบันนี้นะครับเขาก็จะมีการประยุกต์ใช้นะครับโดยที่เขาก็ สร้างรถไฟโดยที่ไม่มีล้อนะครับแล้วถามว่าไม่มีล้อมันเคลื่อนที่ได้ยังไงก็อาศัยหลักการเรื่องของแรงแม่เหล็กไฟฟ้านะครับนะ อันก็นักเรียนก็จะได้เรียนต่อไปในเรื่องของ แม่เหล็กไฟฟ้านักเรียนจะเจอนะครับ แล้วก็คององูครับ การแพทย์นะ เรื่องของการแพทย์นี้เวลาเราไปโรงพยาบาลนะครับ ส่วนใหญ่คำที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นพวกอัลตราซาวด์เนาะนะครับนำไปสร้างเครื่อง อัลตราซาวด์นะครับอัลตราซาวด์ นะ หรือ เรื่องของเครื่องเอ็กซเรย์พวกนี้นะครับนะการเอ็กซเรย์ โดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ส่องผ่านนะครับส่องผ่านแล้วเกิดการสะท้อนอะไรพวกนี้เกิดเป็นรูปออกมานะครับ โอเคนะครับนี่คือคร่าวๆเนาะนะครับหลักๆก็นักเรียนสามารถ ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปดูข้ององูครับไม่ข้อ4ครับ ในส่วนของข้อ4นี้นะครับเขาถามนะครับว่าความเร็วและก็พลังงานเป็นปริมาณฐานหรือปริมาณอนุพัฒน์นะครับปริมาณฐานกับปริมาณอนุพัฒน์นักเรียนต้องแยกให้ออกนะครับ ในส่วนของปริมาณฐานนี้จะมีทั้งหมดอยู่7หน่วยเนาะนะครับมีอยู่7หน่วยก็มวลนะครับมวลกิโลกรัมนะมวลกิโลกรัม ความยาวเมตรนะครับอุณหภูมิเคลวินกระแสไฟฟ้าแอมแปร์ ปริมาณสารโมลนะครับความเข้มของการส่องสว่างแคนเดล่านะครับ แล้วก็เวลาวินาทีเนี่ยนะครับมีทั้งหมด7หน่วย นะ แล้วก็หน่วยอนุพัฒน์ก็คือหน่วยที่แปลงมาจากหน่วยฐานนะครับมันเกิดจากการที่ นำปริมาณ ต่างๆมา เกี่ยวข้องกันหรือมาสัมพันธ์กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคูณหรือการหารพวกนี้นะครับ ในส่วนอนุพัฒน์ของหน่วยอนุพัฒน์ตัวนี้จริงๆมันมีอยู่เยอะนะครับนะ เรามาดูครับในเรื่องของความเร็วกับพลังงาน สำหรับความเร็วนะความเร็ว จริงๆความเร็วที่เราท่องมาก็คือหน่วยเมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับเมตรต่อวินาทีก็คือ m ต่อ s เนาะนะครับ นะ แล้วก็หน่วยของพลังงานนะครับพลังงานที่เราท่องมานั้นก็คือ เป็นหน่วยจูลใช่ไหมครับหน่วยจูลหรือตัว J เนี่ยนะครับหน่วยจูล ซึ่งถ้าเราดูนะครับ หน่วยตัวนี้ก็จะไม่ใช่หน่วยฐานแล้วนะครับสรุปแล้ว ทั้ง2หน่วยนี้จะเป็นหน่วยอนุพัฒน์นะครับเป็นหน่วยอนุพัฒน์เนาะนะครับ แต่ถามว่า หน่วยของความเร็วกับพลังงาน มันมายังไงนะครับเดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเรียนเข้าใจแล้วก็กดสกิปไปได้เลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคลียร์เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ ในส่วนของความเร็วนะครับความเร็วมันเกิดจากการที่เราเอาการกระจัดหารด้วยเวลานะครับทีนี้นักเรียนลองสังเกต2ตัวแปรนี้นะครับ เมื่อตัวแปรมันหารกันหน่วยก็จะหารกันนักเรียนจำไว้นะครับถ้าตัวแปรคูณกันหน่วยก็จะคูณกันเนาะตามความสัมพันธ์เลยทีนี้หน่วยของการกระจัดก็มีหน่วยเป็นเมตรนะครับหน่วยของ เวลาตามหน่วย SI ก็มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับฉะนั้นหน่วยของความเร็วมันก็เลยมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที โอเคนะครับ ต่อไปลองเรื่องของหน่วยตัวที่2นะครับ เอาหน่วยของ พลังงานบ้างนะครับพลังงานยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งนะครับจริงๆมัน ยกตัวอย่างอะไรก็ได้เนาะนะครับ ครูยกตัวอย่างเป็น พลังงานจลน์แล้วกันนะครับพลังงานจลน์ EK เนาะ EK เท่ากับ1/2 mv กำลัง2ตัวนี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่า2ตัวแปรนี้ มันคูณกันอยู่ใช่ไหมครับเมื่อ m คือมวลนะ v คือความเร็วนะครับ ทีนี้2ตัวแปรนี้มันคูณกันหน่วยก็จะคูณกันนะครับ มัน ลองเอาหน่วยของมวลนะครับมวลคือกิโลกรัมนะ แล้วก็เอาหน่วยของความเร็วนะครับความเร็วมันยกกำลังสองหน่วยก็ต้องยกกำลังสองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากับกิโลกรัมเมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสองเนาะนะครับ ซึ่งถ้าเราตอบแบบนี้ก็คือ เป็นหน่วย SI ที่ตอบในเทอมของหน่วยฐานนะครับ แต่เนื่องจากถ้าเราตอบลักษณะนี้มันยาวใช่ไหมครับเขาก็เลยเรียกสั้นๆว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะครับก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย ว่ามันก็คือหน่วยจูลนั่นเอง เนาะนะครับมันก็คือหน่วยจูล ประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูข้อที่5ครับ ข้อที่5เราไปดูนะครับเขาถามนะครับว่าปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อความถูกต้องในการวัดนะครับ ซึ่งจริงปัจจัยที่ส่งผลต่อความถูกต้องในการวัดมันมีอยู่ หลายข้อนะครับไม่ว่าจะเป็น มาจากเรื่องของเครื่องมือวัดนะครับว่าเครื่องมือวัดที่เราใช้วัดนะครับมันได้มาตรฐานไหมนะครับแล้วก็มันมี ความคลาดเคลื่อนอะไรของเครื่องมือหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีการวัดนะครับวิธีการวัดก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเราใช้เครื่องมือได้ถูกต้องไหมนะครับหรือ ขั้นตอนการวัด ขั้นตอนการเซตค่าพวกนี้นะครับ ถูกต้องหรือเปล่าเนาะต่อไปเรื่องของผู้วัดนะครับนะ ผู้วัดก็มีส่วนที่สำคัญนะครับอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับการเลือกใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับ นี่ก็คือปัจจัยหลักๆนะครับที่ ส่งผลต่อความถูกต้องในการวัดนะครับ นี่นะครับเราไปดูข้อถัดไปครับข้อที่6ข้อที่6ข้อนี้นะครับเขาถามนะครับว่า รูปแสดงสเกลของแอมมิเตอร์สเกลบนอ่านได้สูงสุดนะสเกลบนคือส่วนด้านบนตรงนี้นะครับได้10มิลลิแอม สเกลล่างอ่านค่าได้สูงสุด50มิลลิแอมคือส่วนนี้นะครับ เขาถามนะครับว่า ถ้าการคำนวณกระแสไฟฟ้า ในวงจรหนึ่งพบว่ามีค่าประมาณ5มิลลิแอมแปร์ ในการวัดกระแสไฟฟ้าจริงในวงจรนั้นควรเลือกใช้สเกลใดเพราะเหตุใดนะครับ เอาทีนี้เรามาดูนะครับ ค่าที่วัดนะครับค่าที่ ประมาณเนาะนะครับประมาณ5แอมแปร์นี่คือค่าที่ประมาณจะวัดได้นะครับ ทีนี้ในการ อ่านค่านะครับเราจะดูที่สเกลส่วนไหนนะครับคือส่วนบนหรือส่วนล่างนะครับเรามาดู ในส่วนของค่าความละเอียดเราไปดูส่วนบนก่อนนะครับสำหรับค่าความละเอียดส่วนบนส่วนนี้นะ มันจะอยู่ที่นะครับจะอยู่ที่ 0.0 0.2 มิลลิแอมป์นะครับเราเช็คได้ยังไง นี่คือ สเกลบนนะครับเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูนะครับสเกลบนจะละเอียดเท่าไหร่นะครับให้เราเอา จำนวนช่องใหญ่นะครับนะเอาช่องใหญ่ตัวนี้ นะช่องใหญ่ หารด้วย ช่องเล็กโอเคไหมครับจำนวนช่องใหญ่ นะช่องใหญ่ความกว้างของช่องใหญ่ตัวนี้หารด้วย ช่องเล็กตัวนี้นะครับ ทีนี้ช่องใหญ่เท่าไหร่ครับช่องใหญ่ก็ กว้าง2ใช่ไหมครับ2มิลลิแอมป์ กว้าง2นะครับ หารด้วย ในช่องใหญ่ช่องนี้มันมีกี่ช่องเล็กนักเรียนนับดูนะครับมันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็หารด้วยจำนวนช่องเล็กนะครับนั่นก็คือ10ฉะนั้นค่าความละเอียดของสเกลบนนะสเกลบนตัวนี้จะอยู่ที่ 0.2 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนค่าความละเอียดของสเกลล่างนะครับนักเรียนก็ทำเหมือนกันเนาะนะครับ ในส่วนของสเกลล่างนั้นก็ มันละเอียดเท่าไหร่ก็นักเรียนก็เอา ช่วงนะครับเอาช่วงของสเกลใหญ่เนาะ สเกลใหญ่ก็จะอยู่ที่10ใช่ไหมครับ นะเอา10เนาะนะครับ เอา10หารด้วย ใน10ตัวนี้นะครับมันมีกี่ช่องเล็กก็หารนะครับก็หาร10เนาะก็จะได้เท่ากับ 1.0 มิลลิแอมป์นะครับ นะ เพราะถ้าเราดูนะครับค่าความละเอียดของสเกลบนกับสเกลล่างนะครับจะพบว่าสเกลบนมีค่าความละเอียดมากกว่าเนาะนะครับในช่วงที่เราต้องการวัดแค่5มิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับเพราะเครื่องมือที่สเกลที่เหมาะสมที่สุดก็คือให้เรา ใช้สเกลบนนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น สเกลบนเนาะนะครับเหตุผลที่ใช้สเกลบนก็เพราะนะครับเพราะว่ามันมีค่าความละเอียด มากกว่านั่นเองนะครับ มีค่าความละเอียดมากกว่า โอเคนะครับต่อไปเราไปดูข้อที่7ครับ ข้อที่7ข้อนี้นะครับเขาถามนะครับว่าจำนวนต่อไปนี้มีจำนวนเลขนี้สำคัญกี่ตัวประกอบด้วยตัวเลขอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นนักเรียนจะต้องไปทบทวนก่อนนะครับว่าหลักการเลขนี้สำคัญนั้นหลักการนับเลขนี้สำคัญนั้นเขานับยังไงเนาะ ทีนี้เรามาดูครับมันมีทั้งหมดกขคงจนะครับฉนะครับ เอา3ข้อแรกก่อนนะครับกูสรุปเลยนะ3ข้อแรกเป็นเลข0ทั้งหมดเลยนะครับนะไม่มีเลข1ถึง9ปนมาเลยนะครับฉะนั้นถ้ามันเป็นกรณีเลข0หมดแบบนี้นะครับ เราจะถือว่านะจะถือว่า ไม่มีเลขนี้สำคัญนะครับ นี่ก็คือข้อกขคนะครับต่อไปเราไปดูข้องอครับข้องอถ้าเป็นเลข0อยู่ด้านหน้าเราจะไม่นับนะครับ0อยู่ด้านหน้าจะไม่นับนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่2ตัวนะครับนั่นก็คือ5กับ7ครับ ต่อไปข้อที่3ข้อจอนะครับข้อจอ0อยู่ด้านหน้าด้านหน้านี้ไม่นับนะครับ แต่0อยู่ระหว่างนับนะฉะนั้นข้อจอจะมีเลขนี้สำคัญอยู่ทั้งหมด3ตัว นะครับ และข้อฉอนะครับเหมือนเดิม0อยู่ด้านหน้าตัวนี้ไม่นับแต่0อยู่ด้านหลังนับนะครับ ฉะนั้นตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่3ตัวเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกูสรุปส่วนนี้นะครับว่าเลข0อยู่ด้านหน้าไม่นับเนาะนะครับแต่ถ้าเป็น0อยู่ระหว่างหรืออยู่ท้ายตัวเลขก็จะถือว่า เป็นเลขนัยสำคัญนะครับ ต่อไปข้อที่8ครับ ข้อที่8เขาถามนะครับว่าจงแปลงจำนวนต่อไปนี้ให้มีเลขนัยสำคัญ3ตัวนะครับ มาดูข้อกอไก่ครับ กอไก่ 17.93 นะครับเราต้องการแปลงเป็น เลขนี้สำคัญ3ตัวตอนนี้มันมี4ตัวเนาะนะครับมี4ตัวต้องการ3ตัว เรามาดูที่ตำแหน่งสุดท้ายครับมันเป็นเลข3นะถ้าไม่ถึงเลข5เราปัดทิ้งนะครับฉะนั้น ก็จะได้เท่ากับ 17.9 ก็จะมี3ตัวแล้วนะครับ คือคิดเหมือนกับหลักการปัดเลขเลยนะครับต่อไปขอไข่ครับ ขอไข่ 645.40 อันนี้มีเลขนี้สำคัญอยู่ทั้งหมด5ตัวนะครับต้องการแค่3ตัวเนาะนะครับ เราก็ต้องตัด2ตัวสุดท้ายตัวนี้ทิ้งนะครับนะ ก็จะได้เท่ากับ 6 4 5 คือในการตัดทิ้งนักเรียนจะต้อง ทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวเลขมันจะต้องได้ใกล้เคียงตัวเลขเดิมโอเคไหมอย่างเช่นตัวนี้ครูตัด40ทิ้งนะครับตัด3ตัวนี้ทิ้งค่ามันก็จะใกล้เคียงตัวเลขเดิมอยู่โอเคนะครับ ต่อไป ข้อคอควาย อันนี้ 4.8603 นะครับอันนี้เราก็ตัด2ตัวท้ายทิ้งเนาะนะครับก็จะตอบ 4.86 นะครับ ต่อไปงองูนะครับงองูอันนี้ก็เราต้องการแค่3ตัวใช่ไหมครับ3ตัว ตัวเลขด้านหน้าไม่นับเนาะไม่ถือว่าเป็นเลขในนัยสำคัญนะครับแล้วก็ เราต้องการแค่3ตัวฉะนั้นเราก็ตัด07ออกนะครับฉะนั้นตัวที่เราจะตอบก็จะเป็น 0.200 นะครับเนี้ยก็จะมี3ตัวแล้วนะครับ ส่วน0ตัวนี้ไม่นับเนาะนะครับ ต่อไปไปดูข้อจอครับ ข้อจออันนี้ก็ นักเรียนสังเกตว่าเป็นเลข5นะครับถ้าเป็นเลข5เราก็สามารถปัดขึ้นได้เลยเนาะตามหลักคณิตศาสตร์เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น ต่ำกว่า 5 ก็ปัดทิ้งทำนองนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น 8.47 ครับ ต่อไปข้อชอ อันนี้ก็เราก็ตัดนะครับ ตัดไอ้เจ้าเลข 1 สุดท้ายทิ้งนะ ก็จะตอบ 2.01 นั่นเองนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 ข้อนี้เขาให้สมการมานะครับ ให้สมการมา เป็น vt เท่ากับ v0 บวกอัลฟา t นะครับ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วของเสียง vt ในอากาศ และอุณหภูมิ T เล็กในหน่วยองศาเซลเซียส และ v0 เป็นค่าคงตัว อัลฟาของสมการนี้ นะครับเป็น v0 เป็น v0 และอัลฟาน่าจะเป็นค่าคงตัวนะครับนะสมการนี้เป็นสมการเชิงเส้นหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ ในส่วนนี้กว่าจะพิมพ์ตกนะครับนักเรียนลองไปดู แต่ว่า v0 กับอัลฟาเป็นค่าคงตัวเนาะเขาถามว่าสมการมันเป็นสมการนี้มันเป็นสมการเชิงเส้นหรือไม่ คำว่าสมการเชิงเส้นก็คือสมการเส้นตรงนั่นแหละนะครับฉะนั้นพื้นฐานที่นักเรียนต้องรู้นั่นก็คือสมการเส้นตรงครับ y เท่ากับ mx บวก c นะครับ ในส่วนนี้ก็คือในส่วนของ ไอ้เจ้า y นะครับ y โทษทีนะครับไอ้ส่วนของ m ก็คือค่า slope นะครับความชันของกราฟนะครับส่วน c ตัวนี้ก็คือจุดตัดแกน y นะ ทีนี้เราลองมาเทียบสมการดูครับจากสมการที่เขาให้มาเป็น vt เท่ากับ v0 บวก อัลฟา t เนาะนะครับ ในส่วนนี้เราต้องการแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง vt กับ t นะครับจากนั้นเดี๋ยวครูจะ สลับนะครับ จัดรูปสมการใหม่นะเป็น vt เท่ากับ อัลฟา t บวก v0 นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เทียบนะครับเทียบดู เป็น y เท่ากับ mx บวก c นี่คือเราเทียบนะครับ นักเรียนสามารถเช็คได้นะครับว่าการที่มันจะเป็นสมการเส้นตรงหรือสมการเชิงเส้นเนี่ยให้ดูที่ความสัมพันธ์ของ2ตัวแปรนี้ครับ นะนั่นก็คือ v กับ t bt แล้วก็ t เล็กนะครับ2ตัวแปรนี้ในสมการมันสัมพันธ์ยังไง ถ้าสมมุติว่า มันสัมพันธ์แบบแปรผันตรงกำลังหนึ่ง แปรผันตรงกำลังหนึ่งมันจะเป็นกราฟเส้นตรง โอเคไหมครับนะ ทีนี้เรามาดูครับในส่วนของในสมการนะครับ vt กับ t ตัวเนี้ย มันก็แปรผันตรงกำลังหนึ่งใช่ไหมครับนะ คือหมายความว่าถ้าอุณหภูมิ T เล็กเพิ่มเนี่ยนะครับ VT มันก็จะเพิ่มแต่เพิ่มเป็นแบบกำลังหนึ่งนะครับ ทีนี้เราลองเทียบครับถ้ามันเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นสมการเชิงเส้นนะครับหรือสมการเส้นตรง กูสรุปตามนี้เนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่ามันแปรผันตรงแบบกำลังหนึ่งเห็นไหมครับ vt ก็กำลังหนึ่ง t ก็กำลังหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นกราฟเส้นตรงนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูเพิ่มเติมนะครับในส่วนของกราฟเส้นตรงนี้ slope คืออะไรนะครับถ้าเราเทียบดูนะครับ slope มันก็คือค่า slope นะ slope หรือตัวย่อตัว m ของเราเนี่ยนะครับ มันก็คือค่าอัลฟานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของค่า c หรือจุดตัดแกน y ตัวนี้มันก็คือค่า v0 นั่นเอง เนาะประมาณนี้นะครับ ถ้าเรียนสงสัยส่วนไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ